จับคู่ก็มี81 83เลขออก82มึงดูพี่น้อง ครับบัดนี้ล่างวิ่ง6ตัวเดียว พอแล้วจับคู่61 62เลขไม่มาด้วยกันบ่ครับ01 25ครับมี FC หลายคนหลายท่านคอมเมนต์มา
อ่านกันก็มีกัน
หาพ่อเตรียมอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้พ่อเตรียมมีโทรเบิ่งเอาพอแล้วสิว่างบ่นะครับเนาะ ครับรอสักครู่
ครับตามนี้แล้วพี่น้อง FC เสียง พอเตรียมอ่านไปเรียบร้อยแล้วก็จะให้เบิ่งตัวเลขนะครับ เสียงรอๆพอเตรียมกันนะครับ นี่ครับหลักฐานย้อนหลังนะครับงวดที่ผ่านมานะพี่น้อง FC กันนะครับ ของพ่อบ้านสวน หรือพ่อเซียนชัยวานเก่านะพี่น้อง FC ที่นี่ก็ได้เปลี่ยนเป็นพ่อบ้านสวน นะครับ นี่หลักฐาน งวดที่แล้วนะครับ ให้วิ่งบน 8 กับ 3 มา8จับคู่ขามไป 8 1 8 3 นะครับ ส่วนล่างให้วิ่ง 6กับมา 6 นะครับ เลขวิ่งเขาทั้งบนทั้งล่างนะครับ24ถามหามาเยอะเมื่อนี้แอดจะได้มาติดตาม นะครับ กับ ทางสายนะครับ สายด่วนนะครับ อ่ะรอสักครู่นะครับ
เป็นไหนว่างบ่
ฮะ
ว่างบ่ตอนนี้
นั่งอยู่เนี่ย
โอ้
ว่าเห็นว่าพักเที่ยงก็เลยโทรหาซั่นดอก
แสดงว่าว่าง
เป็นไง
โทรมาเอานี่ละตัวเลขแนวทางนำนี่ละเป็นไหนงวดนี่ กันละไป <laughs>
ว่ามันบ่สิเอาอยู่ว่า
หวยผู้ดีในวิ่ง8ล่างวิ่ง6เนาะ <laughs> จับคู่บ่ถือคือตัว
โอ้ยมันเกิดความโลภมันก็เลยบ่ได้ ได้เมื่อไรจากได้แสนวะ
เออ
อืม
งวดก่อนถึง10,000กันบ่
แม่น
งวดนี้สิเอาแสนบ่ถึงซ้ำ
โอ้
<laughs>
ย781เนาะ
เออโอ้ ซื้อ781
เราเชียร์น้ำไปบ้าแล้วแบบ818
เออ ออก82จ่อๆเนาะ
ฟองเจ้ายังว่าอยู่แท้เจ้าว่าที่ว่าเป็น8182มันจะมือเด่นพุ่นเลยเหรอ
เออแม่นอยู่
แม่นว่าเอา
แม่นผมได้เว้าอยู่
ไป8182ว่า
<laughs> โอ้เสียดายน้องลุงเนาะ
มันจ่อบ่
เออ ก็ FC ล่ะคอมเมนต์มาตามเซียนพ่อบ้านสวนให้เด้อว่าซั่น
ครับเอาหวัดดีพ่อวันสวนหวัดดีครับหวัดดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ทีมงานมารอกันแล้ว
เออ98พ่อเพชรอยู่นำกันนี่ล่ะ
ทำล่าก็อยู่ห้องเลย
ฮะ
ตำราอยู่ห้อง
อยู่ไกลบ่พ่อ
เอามาไกล
เออเปิดกล้องแน่ให้ FC เห็นน้ำแน่เนี่ย
ใครบอก
ว่า น่าสิว่าเรียกว่าเอาเนาะ
โอ้ย
บัดนี้ว่าของปลอม
มื้อเช้านี่ไปอัน พ่อป้าอยู่ถามป้าอยู่มื้อเช้าเนี่ยเรามาอยู่มื้อวานนี่ว่าซั่นโว้ยยังบ่เห็นหน้าเนาะว่ะ
ไปแป๊บเดียวมันทำเนาะ
บ่ อืม
ไป2 ทุ่ม
โอ้มาคำ
อ่ะพ่อเซียนบ้านสวนเด้อพี่น้อง FC
เออฮอดฮอดห้องแล้ววะ
สายด่วนกันนะครับ
เออใครอยู่บ่ไกล
แล้วทุกคนใกล้กันนี่
โอ้เฮ็ดอยู่ใกล้ๆห้องกันติงานน่ะ
โอ้เห็นตัวเลยเหรอ
โอ้ มื้อหน้าคันได้มาก็แวะหักมานำจักงาเนี่ย
<laughs>
ยาสวนสมุนโอ้พุ่นน่ะสวนสมุนไพร
สวนสมุนไพร
โอ้สมุนไพรมันบ่
เออ
ครับผม
ปลาใหญ่บ่
โอ้ยหน้าป่าใหญ่เนาะ
อย่าไปใส่กล่องว่า
โอ้ยเอาแต่ไหนหายแม่ต้องจะจุด
เอาเลขวิ่งเลขจับคู่นำละวุ่งทั้งบนทั้งล่างกับเลขบ่มานำกันนำ ครบทีมคือเก่าหั่นละ
แต่ว่าวันนี้เรียกร่างหลายตัวที่พูดหน่อยตัวคือว่าเลย
เออเลขเด่นมาจากคือเก่าหั่นละ
อันนี้เล่น6 กับ 8ไป
อันเลขบนอันเลขล่างบ่ลุง
บน
บนวิ่ง6กับ8ย่า
6กับ
เน้นตัวใดบ่พ่อลุง
โอ้ใส่ไปเลย6กับ8โอ้เลขงามเลย
เลข60
60
60โอ้ยเด็ก
โอ้ยคือเว้าเข้าหูจะเนาะบัดนี้
60
<laughs>
60กับหยังครับ
60กับ68
โอ้ยเข้าตากรรมการ
68 เข้าท่าอีกแล้วครับผม
โอ้ย6 กับ8มานำกัน
เออ
6กับ8มานำกันได้เนาะพ่อ
มาได้มาได้มาได้
เลขวิ่งนี่เด่นตัวใดพ่อเลขวิ่ง เด่นตัวท่อกันบ่
เมื่อละ
มีตัวเน้นอยู่
มีตัวเน้น
ตามที่จริง8มันอยู่ตำแหน่งอ่อนนี่
ตำแหน่งอ่อน
อ่อนนี่ได้หลังอยู่นี่จับใส่
แสดงว่าเด่นหกกันบ่
งาน
เด่นหก
เดือน6แล้ว8อ่อน
ตามที่จริงนี่
เพราะว่าจับคู่ 61เอา60
แต่ตอนนี้ แต่มันหลังกลัวแต่ว่ามันอยู่ตำแหน่งอ่อนน่ะ
ครับ
เออ สองหางนี่ตีพ่อลุง
เดี๋ยว เอา เราจับแปดได้ไหมเนาะ
จับแปดเนี่ย
<laughs>
จับแปดทำแน่
เห็นว่ามันอ่อนเลย
เอา83 84ไป
83 84
83 84
อืม
เอา
รักหกนี่เอาเจ็ดน้ำเนี่ย76เนี่ย
76บ่
มันจะมาตัวเก่าติ
เอาว่ากันที่76เนี่ยมันออก67นะ
เอา76มีหาคู่หาหางแล้ว เอาซ้ำนี่บ่มันหลายแล้วนี่
ซื้อ62กับ76
เอาเน้นเน้นมาเน้นเน้นบ่ลุงเน้นตัวใด
เอาก็เน้น60นั่นแหละ
โอ้เน้น60 ตัวเดียว
เน้น 60ตัวเดียวโอ
แคน
้ พี่น้องเอฟ
แปดมันเป็นตัวร่องเลยเป็น
เออ
ครับ
ตัวร่องแต่ว่ามันเด่นแปดหลายที่แต่ว่าเป็นตัวร่องเลย
66
ครับ
ก็เอา68นี่เป็นตัวรองเนาะ
เอาวันนี้ เอาล่างวันนี้
อันขีดใต้ท้อง68เนี่ยเพิ่นเป็นตัวร่องของเพิ่น ขีดใต้ท้องเนี่ย
เอาล่างบ่
ครับล่าง
เป็นตัวร่อง68
ล่าง2 3 4
โอ้เลขติด2 3 4
ติดล่างเนาะ
แม่น ต้องปิดล่างให้ได้
เออ2 3 4
ติดล่าง2 3 4
อ่า
นะติดล่าง2 3 4เลยพี่น้อง FC ครับผมเอาตัวหนังสือว่างามขอโทษขออภัยหลาย อ่ะบัดนี้
เอาคูณใส่แนวลุงมานี่
จับคู่แล้วพ่อ
จับกูบ่
ครับ
ครับ
จับกูเรียกว่าจะเป็น25กับ29
จับ 2
25
5 2 9เอา
48 49
48 49
4 8 4 9
ก็ตรงกับบน
ถ้า
จะบ่ไปนำกันเลยบ่ไปนำกันเลย
ว่าไปน้ำกันบ่
ว่า
2 3 4 นี่
แต่ว่า 2 4 2 2 4 3พวกนั้นกัน
2 3 4บ่มานำกัน
มีสี่หางหมอลุงเลขล่าง
เออที่ห่างอะไรเอาซะเลย
เอาเน้นตัวใดบ่ลุง
เงิน29อ่ะ
เน้น29
เน้น29
เลขวิ่งตัวใดเลขวิ่ง
เลขวิ่งเลขติดนี่เน้นตัวใด เน้น2บ่
โอ้2กับ4นั่นแหละ
เน้น2กับ4เนาะเอาวงกลมให้รถ2กับ4เน้น2ตัวเพราะว่าติด2 5 2 9 8 4 8 4 9นะครับ
ปล่อย 3อ่ะ
วันนี้เรียกกันบ่มานำกันนะบ่ลุง
เอาเรียกว่ามาน้ำกันนุบาทนี่
เด็กประมาณต้องกันป่ะ
ครับ
ครับ
0459
0
4
4 5 9
เอาคือมี94
วันนี้ บนบ่พ่อลุงนี่
เอาเลขบน เลขบนแม่
เลขบนเลขบนเลขบน
โอ้เรียกบนเรียกบน
โอ้บน
เรียกบ่มานำกันบน
นะบนเด้อพี่น้อง FC
ดีบ่มานำกันเนาะ ไผซื้อ04 05 09นี่บ่ต้องซื้อ
0 2 3 4 ไป 0 2 3 4 4 ล่าง
ครับ วันนี้เลขล่างเนี่ยพ่อลุง เลขล่างบ่มานำกันมีบ่
นี่แหละ0 2 3 4เลย
เนี่ย
0234
อ๋อ 0 2 3 4
โอ้นี่เลขล่างบ่มานำกัน
ล่าง
ว่ามัน
ไม่มา
7 8 9อ่ะ
ครับ
เอา นะครับพี่น้อง FC จะไล่ตานิดนึงนะครับ
เลยจับเอาเจ็ด
เดี๋ยวเขียนใหม่ลอกใหม่
ครับ
เจ็ดจะเด่นนักเรียนหมด
ครับ ก็ มีซ้ำนี่บ่พ่อลุง
ผมมีขนาดหลักกันมี เลขเด่น เลขบนแล้วก็เลขล่างคือไงล่ะ
ครับผมเอาบนพ่อยวิ่ง6กับ8เนาะ
ครับ
วิ่ง6กับ8จับคู่60 68 83 84แล้วก็76เด่นที่6เนาะพ่อเด็กวิ่งเนาะ จับคู่เน้น60เม็ดเดียว ตัวร่องคือ68นะครับผม
จับแล้วจับที่มาแต่มาโคตุนจับแล้ว
ครับผมเอาส่วนล่างเลขติดล่าง เลขติดเลขวิ่งเลขวิ่ง มี2 3 4เนาะพ่อเนาะ กับ2 3 4พ่อให้
ตัวนี้เด่นหลาย
เด่น 2กับ4เด่นหนักที่สุดคือ2จับคู่เน้น นะครับ2 9มันบ่พ่อคู่เดียวมันบ่
เท่านั้นแหละ
คู่เดียวบัดนี้พ่อไปจัดหนักงวดที่แล้วพ่อจะเอาเป็นแสนงวดนี้จะเอาเป็นล้าน จัดหนักตัวใดพ่อ
รู้สึกว่า เพราะงั้นหลังๆ7เนาะ
ครับ
8ไปเลยวะ4 4 5ไปแล้วนักร้อยวะ เป็น4 5เลย
ก็แสดงว่าพ่อมีหลักร้อยพร้อมหลักร้อยตัวใด
เอาหลักร้อย หลักร้อยของพ่อตัวใด
5กับ4
5กับ4เอานะครับพี่น้อง FC เอาไว้ใต้ไว้ด้วยพี่น้องเด้อ หลักร้อย มี5กับ
พิจารณาเอา แนวทางอยู่เลย
ครับผมเอาไป560
ครับ
460นะสิน้องพ่อเนาะ
เออแม่น
ครับผมเอางวดนี้พ่อจัดให้หลักร้อยมีหลักร้อย5กับ4เด้อพี่น้องเอาพี่น้อง FC ก็บ่ต้องงงนะครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่างอยู่นะครับ ส่วนเลขบนที่ว่ามานํกัน มี 0 มี
เอาก็มีแค่นี้เนาะพ่อลุงเนาะ
4มี5มี
ครับ
ครับครับครับขอบคุณหลายครับพ่อลุง
9 เลขล่างที่ว่ามานำกัน0 2 3 4นะครับ
ครับครับ
02ก็บ่ได้23ก็บ่ได้34ก็บ่ได้พี่น้อง
เอาโอเคพ่อลุง
59ก็บ่ได้บนนะครับ
ครับครับครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับผม
ครับครับครับ